โย่สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม Qr Game วันนี้เราอยู่กับเกม Travel Sky Reborn กันอีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เปิดกาชา ไป หกสิบหก กล่องนะครับผม ซึ่งก็ เอาเรื่องอยู่นะครับผม เกลือ กับยาปฏิชีวนะ ตรึมเลยนะครับผม แต่ก็ยังดีที่ว่ายังได้หินบวกมานะครับเพื่อนเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปบวกอ่าเสริมแกร่งอาวุธนะครับ ซึ่งยังโชคดีที่ว่า ยังได้ <laughs> อันนี้มากับเขานะครับผมยังได้ยังได้อาวุธชื่อเสียงมาเพื่อจะฟาร์มตี monster ปิดได้ไวขึ้นนะครับผมก็ยังโชคดีที่ยังได้มาหนึ่งนะครับมันเราไม่ได้ชุด อ่าเทพเวลหนึ่งมาก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Qr Game ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมยังขาดผู้ติดตามผู้ติดตามอีกเยอะนะครับ ช่วยดันผมหน่อยนะครับผมนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปเสริมแกร่งด้วยกันนะครับผม ซึ่งก็มีหินมาทั้งหมดสามชุด เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับบวกหนึ่งถึงบวกสามนะครับ บวกไปก่อนเลยครับ อ่าหนึ่งติดนะครับ อ้าวหมด หินนี้แพงซะด้วยสิ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวไปซื้อก่อน เพื่อนๆก็ไปหาวัตถุดิบตรงนี้จากในตลาดได้นะครับ พันสี่นะครับ อ่า ขอสองก้อนนะครับผม โอเค ได้มาแล้ว นี่นะฮะ หินตัวนี้นะครับ บวกไปนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ หินดีบุกนะฮะ บวกสองนะครับผม อ้าว ได้มาก้อนเดียวเหรอ เดี๋ยวดูอีกก้อนนึงก่อนนะฮะ วัตถุดิบนะฮะ เฮ้ยกดผิด ใช้เหรียญทองซื้อนะฮะ ก้อนพันสี่ หนึ่งก้อนซื้อสำเร็จนะฮะ บวกได้สามนะครับ อ่าบวกสามมาแล้วนะครับ ถ้าบวกขั้นต่อไปนะครับ จะดูก่อนอันไหนมัน ต้องเช็คดูดีๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับสีฟ้าสีฟ้าเป็นเหล็กสีนิล แล้วก็เหล็ก ไอ้กดสบงนะครับผม สบงกดกดสบงอะไร จักแม่มัน ไอ้นี่นะฮะ อันนี้เอาไว้ทีหลัง เอาอันนี้ก่อนนะครับผม อืม พันเดียวนะฮะ ถูกอีก ห้าเรามาดูสีอาวุธก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นสีเงินนะครับผม อาจจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมหนึ่งถึงบวกสามนะครับอืม รวดลายเฟี้ยวฟ้าวดีนะฮะ อันดับต่อไปเห็นไหมครับเพื่อนๆถ้ายังใช้หินนี้อยู่ โอกาสโอกาสที่ แตกแหกหายนะครับผมเพื่อนๆต้องเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คดูก่อนนะฮะ ขั้นหินขั้นที่สอง ใช่ครับสีน้ำเงินนะครับสีเขียวเป็นขั้นที่สามนะครับ อ่า ไปครับ โอเคบวกสี่สำเร็จครับ ต่อครับ อ่าบวกห้าเสร็จครับ ต่อครับ เฮ้ย ล้มเหลวเหลือบวกสี่เลยครับ ต่อครับ ห้าห้าครับ ต่อเลยครับ เอ้า คือยากแท้ ห้าครับ ไปหกเลยครับ ไม่ต่ออีกนะ หกอ้าวติดครับโอเค ต่อไปเป็นหินสีอ่า อ่าสีสบงกฎนะครับผมสีเขียวนะครับผมซึ่งอันนี้การันตีไม่ลดนะครับผม อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวเงินไม่พอนะครับผม ขายก่อนขายก่อนไหนวะ อ่า ขายก่อนนะฮะ สิบ โอ้โหได้แค่แสนเดียวเองนะฮะโอเคครับแสนนึงก่อนนะ ขายก่อนขายก่อน อ้าวดูนะฮะบวกหกนะฮะเป็นสีน้ำเงินเข้มเอ้ยบวกห้าเป็นสีน้ำเงินเอ้ยบวกหกเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับโอ้โหออร่าดู เฟี้ยวฟ้าวดีมากเลยฮะ โอ้โหเลยเลยเลยอ่าสวยสวยเฮ้ย อ่าดูดูที่ตัวนี้ก็ได้นะฮะอ๋อ ต่อไปนะฮะ ออกต่อครับ เจ็ดมาแล้วครับผม แปด อืม เก้า อืมสิบไปเลย อืมโอเค พอครับบวกสิบพอแล้ว <laughs> โอเคครับสีน้ำเงินอมม่วงนะครับ นิดหนึ่งฮะ อ๋อ ข้างในนี้มันเป็นบวกสิบมันเป็นสีม่วงเลยนะครับเพื่อนๆอืม บวกสิบเป็นสีม่วงนะครับผมโอ้โหสีออร่ามันเฟี้ยวฟ้าวมากเลยครับเพื่อนๆเป็นไงฮะ บวกหนึ่งถึงบวกสามนะครับสีน้ำเงิน จางๆนะครับไม่ไม่ก็ไม่จางมากนะครับก็ ออร่าก็ไม่เข้มเท่าไหร่ครับ สีอ่าห้านะครับสีน้ำเงินเข้มนะครับผมหกน้ำเงินเข้ม น่าจะเป็น แปด แปดถึงสิบขึ้นไปนะครับน่าจะเป็นสีม่วงนะครับอันนี้บวกสิบนะครับเป็นสีม่วงนะครับเพื่อนๆ อ่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ก็นับถือว่าก็ยังถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ บวกสิบนะครับผม คราวนี้ก็ฟาร์มได้ยาวๆนะครับ ต่อไปก็หาชุดมาใส่ดีๆนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับ เพื่อนๆ จนกว่านู่นแหละครับ เราจะเปลี่ยนอาวุธเทพนู่นแหละนะฮะ เพิ่งจะได้เปลี่ยนอาวุธเทพนะครับ ตอนนี้ก็ อาวุธเราก็โอเค พร้อมที่จะฟาร์มได้แล้วนะครับผม ก็จะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ก็ฟาร์มให้ได้เลเวลยี่สิบห้านะฮะ แล้วเราก็ ไปเอาชุดสมบัติมาใส่นะครับ มันก็จะถึกขึ้นนะครับผม เราก็จะ อ่ายืนมอนได้นานขึ้นนะครับ ยืนมอนได้เยอะขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ อินอ่า enjoy ไปกับการตีบวกนะครับผม ซึ่งผมก็ตีบวกให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะเออไม่ใช่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในการตีบวกขึ้นไปนะครับผมที่จะได้ไม่ต้องเสีย เงิน อ่าคล้ายๆเหมือนกับว่าจะได้ไม่ต้องแบบ เสียอ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะเสียหยิบเสียย่อยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถดู อ่าจาก ขั้นตอนในการที่ผมทำนำเสนอไปแล้วให้เพื่อนๆดู แล้วก็เพื่อนๆไปปรับใช้กับเพื่อนๆดูนะครับผมอันไหนที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็นำไปใช้อันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็ทิ้งไปนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขออยากขอขอฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะผมยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆบวกติดไม่มีแหกนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ สายันสวัสดิ์ขอให้เพื่อนบวกติดกันรัวๆเลยนะครับผมโอเค สวัสดีครับ